โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงมีกันในช่องนี้นะครับอยู่กับผมอลิฟเองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ก็นะครับทุกคนก็วันนี้ผมนะครับมีจะมาสอนนะครับ ทุกคนก็คือผมจะมาสอนวิธีการเพิ่ม frame rate นะครับทุกคนให้ให้ FiveM ของเรานะทุกคนเล่นแล้วมันลื่นขึ้นนะครับทุกคนโดยการลบ cache ไฟล์ขยะออกจากแอป FiveM นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ก่อนจะไปนะครับฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมว่าน่าจะลงเป็นคลิปไอเนี่ยลงคลิปลงสอนลง mod พื้นถนนนะครับทุกคนก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวเราไปกันดูกันดีกว่าไปไปกัน ก็นะครับทุกคนขั้นแรกนะครับ ทุกคนเราก็มาที่ FiveM ครับกดคลิกขวาไปครับหนึ่งทีครับจากนั้นนะครับไปที่ Open File Location นะครับนี่ถ้าสมมติใครไม่มีอย่างนี้นะครับหรือกดอย่างนี้ก็ได้กดคลิกขวาหนึ่งทีปุ๊บไปที่คำว่า Profile ครับปุ๊บแล้วก็ Open File Location ฮะกดเลยนี่มันจะขึ้นมาหน้านี้เหมือนกันแล้วปิดนี้ก่อนจากนั้นนะครับทุกคนมันจะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมหน้านี้เออมันจะมีสี่ตัวนะครับมันมีหอยทากเขียวกล่องกล่องสีส้มแล้วก็มี FiveM แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็นะครับก็เข้าไปที่หอยทากสีเขียวฮะนี่นะครับทุกคนพอกดเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นหน้านี้นะครับจากนั้นนะครับเรามองหาคำว่า Data ครับกับไอเนี้ยอีกตัวหนึ่งอ่านไม่ออกเหมือนกันเนี่ยสองตัวนี้ครับทุกคนเราลากคุมเลยครับสองตัวอย่างนี้กดอ่าคลิกขวาครับแล้วก็ delete ได้เลยครับกดไปเลยนะครับปั๊บไปเลยนะเดี๋ยวผมกดก็ได้เดี๋ยวนี่ลบอย่างนี้เลยครับทุกคนนี่เขาลบไฟล์ขยะออกแล้วปั๊บก็เสร็จแล้วครับทุกคนเสร็จแค่นี้เลยง่ายไหม <laughs> ไม่มีผลอะไรเลยนะครับทุกคนคือง่ายมากจากนั้นก็กดปิดไปเลยนะครับทุกคนนี่เสร็จแล้วเป็นการเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูใน FiveM เราดีกว่านี่นะครับทุกคนจากนั้นเราก็กดเข้า FiveM ใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นหน้าประมาณนี้ขึ้นมาใช่ไหมก็รอก่อนนะครับให้มันดาวน์โหลดก่อนนึงนะครับแป๊บเดียวครับนี่นะครับทุกคน frame rate ผมก็วิ่งอยู่ประมาณหกสิบนะครับหกสิบประมาณนี้สิบห้ากับหกสิบประมาณนี้นะครับผมล็อก frame rate ไว้นะครับทุกคนใช่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันหนึ่งครับไม่หรอกมันคือมันไม่เชิงล็อก frame rate หรอกครับทุกคนพอดีว่าผมไอ้นี่ไว้นะครับไอก็นะครับทุกคนเอ้ยก็นะครับทุกคนนี่ครับหลังจากที่เรากดเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บจะอยู่หน้านี้เลยครับทุกคนดู frame rate ผมครับมันจะวิ่งอยู่ประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับทุกคนคือวิ่งประมาณนี้คือมันไม่ขึ้นกว่านี้แล้วแหละไม่สองไม่ถึงไม่ขึ้นไปกว่านี้นะครับทุกคนมันขึ้นไปกว่านี้ได้นะครับแต่ผมล็อก frame rate ไว้นะครับ ก็ ก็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 จบประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไปแล้วครับทุกคนครับ see you bye bye ครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูครับ ไปแล้วครับ ก็เอ้ยลืมบอกไป ก่อนจะไปลืมบอกนะครับ คือไอ้ที่ลบไฟล์ขยะพวกแคชขยะพวกนี้ครับทุกคนมันจะลบพวกเมืองครับ พวกเมืองที่เราเคยเข้าเล่นนะครับ อันนี้ผมแค่ค้นหาไว้นะนี่ค้นหาไว้เฉยๆคือเมืองที่เราเคยเล่นใช่ไหมทุกคนมันก็จะหายไปเราก็ไปค้นหาใหม่ครับแล้วก็กดเข้าไปใหม่ก็ได้ครับ แค่นั้นเองครับทุกคนก็ จบคลิปแค่นี้นะครับ ทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าครับผม see you bye bye ครับ ไปแล้ว
Easy.